ได้ให้ทางกรมองค์การ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำเรื่องเชิญ ผู้นำไม่ว่าจะเป็นท่านโทนี่แบลร์ ท่านอาติซาลีหรือ พิซิล่าเฮเนอร์ นะครับก็ยืนยันมาแล้วครับว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาไม่คิดค่าหัวในการมาปาฐกถาครั้งนี้เพราะเขาถือว่าสิ่งที่เขาจะเอาประสบการณ์มาเนี่ยเป็นเหมือนกับวิชาการนะครับเขามาให้ความรู้กับคนไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงจ่ายไปก็จะมีค่าจัดงานที่ที่จะจัดขึ้นที่โรงแรมนะครับ พลาซ่าแอทเทนีแล้วก็มีการค่ารับรองและผู้ติดตามมีค่าที่พัก ค่าจัดเลี้ยง และค่ารักษาความปลอดภัยของผู้นำที่มาเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมีค่างานการประชาสัมพันธ์ที่จะต้องจ้างสื่อ เพื่อจะให้สาธารณชนได้รับทราบว่าเราจะมีงานในวันที่สองกันยายนแค่นั้นเองนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายค่าหัวอย่างที่หลายๆฝ่ายพยายามจะกล่าวหาเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้สังคมไทยได้เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ เพราะว่าการทะเลาะเบาะแว้งถ้ามีต่อไปเนี่ยประเทศชาติคงจะเสียหาย